นะครับผมวันนี้มาพบกับมันอีกแล้วนะครับกับเกม Pirates Kingdom นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเซตทองที่ผมเพิ่งได้มานะครับ เซตทองนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูก่อน เอาด่านนี้ก็ได้ครับ นะครับ หาเพื่อนแป๊บครับเดี๋ยวมันจะ นานไปครับ ผมก็เป็นตัวเท่าอีก็ได้ครับอีทอง ตัวให้มันอันติไปเลย ครับรอให้ ตัวนี้ไปเกิดก่อนนะครับ เอามันไปเกิดแฮะ ไปเกิดเลยครับเพราะ เส้นนะครับไม่ได้คอมโบไม่ได้อะไรทั้งนี้เลยครับ500,000นะครับคริครับ ครินะครับ นะครับโปรโตนิโน ใช้ของเซตตามไปเลยนะครับ ปึ้ม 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 ใช้ของโพเทลอีครับ ของโพเทลอีไปเลยนะครับ ทีมผมก็ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่แล้วครับ ตีไปครับ เอาใช้อันติของโพเทลอีครับ ของเพื่อนนะครับไม่ใช่ของผมครับ ตีไปเลยครับ ผู้เท่าอี มาครับอันติแซดปึ่ม300,000ตุ่ม100,000ตุ่ม70,000โบปั๊ม ผู้เท่าอีครับอันติไปอันติ4ตัวนะครับ ตายแหละ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับทำไมรีวิวเซตไม่ไปรีวิวที่ บอทลาบูนนะครับพอดีผมตีไปเสร็จแล้วนะครับ ผมตีได้80 ล้าน มั้งครับ80 ล้านครับ ผมก็เลยไม่ได้ตีครับ เดี๋ยวครับไปอีกทีหนึ่งนะครับรีวิว เซตเหมือนเดิมเลยครับ เอา ด่านฟันร้ายไหมนานเกินไม่เอา ด่านนี้ต่อง่ายครับ มาครับเดี๋ยวหาเพื่อนช่วย ช่วยรบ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  ตัวไหนดี ตัวไหนดีครับผม เอาเป็น ตัวที่ไม่ค่อยโหดก็คือ ไม่เอาสักตัว เอานี่ครับเซนโงคุทองครับ เร็วครับเร็วมากมากมาครับ ใช่ครับ ตุ่ม300,000ครับไม่คริครับ ต่อไปเซนโงคุครับโจมตีสุ่ม3คนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้นานนะครับแค่4 นาทีกว่าๆ อันนี้ครับ ไปครับ เซตทองผมโจมตีปกติก็ประมาณ100,000อันติ 2-3 แสนนะครับ ก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายครับ โจมตีเจ้าเซนโงคุของคนนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนั้นแหละ นะครับ ตีไปเรื่อยๆครับทำหน้าที่ทำหน้าที่ ใช่ครับโจมตีโจมตี ตุ่ม500,000ครับ ใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปไปเลยนะครับ นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวไหนเร็วที่สุดทั้งเกมใช่ไหมครับ ผมก็บอกได้ว่าอะไรวะ เร็วตอนยังไม่มีการตองนะครับ ตัวแรกคือผู้เฒ่าอีครับ แล้วก็เซนโงคุ แล้วก็หนวดดำครับ แต่พอมีทองมาก็คือ หนวดดำทองครับ เร็วครับ แล้วก็ลงมาก็อี แล้วก็เซนโงคุ ประมาณนั้นครับ ตุ่ม500,000อีกแล้วครับ 3 คนครับหมดเกลี้ยงครับ เอานะครับ แล้วก็ เอานะครับ ฝากถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ ใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนดูช้าๆครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ